ชินกาลมาลีปกรณ์ เรื่องราวอันเป็นระเบียบกาลแห่งพระพุทธเจ้า ทูรนิทานตอนที่ 2 ในกาลแห่งทูรนิทาน มีกัป 2 กัป คือสุญญกัปและอสุญญกัป ทั้ง 2 กัปนั้น กัปใด พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า และพระเจ้าจักรพรรดิมิได้บังเกิดขึ้น กัปนั้นชื่อสุญญกัป เพราะว่างเปล่าจากผู้มีคุณสมบัติ ส่วนอีกกัปหนึ่ง ชื่ออสุญญกัป เพราะไม่ว่างเปล่าจากผู้มีคุณสมบัติ อสุญญกัปนั้นมี 5 อย่าง คือ สารกัป 1 มัณฑกัป 1 วรกัป 1 สารมัณฑกัป 1 และภัททกัป 1 กัปทั้ง 5 นั้น พระพุทธโกณฑัญญะ พระพุทธปทุมุตตระ พระพุทธสิทธัตถะ พระพุทธวิปัสสี แต่ละพระองค์แต่ละพระองค์เกิดในกัปใด กัปนั้นชื่อสารกัป พระพุทธสุเมธะ พระพุทธสุชาตะ พระพุทธติสสะ พระพุทธปุสสะ พระพุทธสิกขี พระพุทธเวสสภู เหล่านี้ ทุกๆ 2 พระองค์เกิดในกัปใด กัปนั้นชื่อมัณฑกัป พระพุทธอโนมทัสสี พระพุทธอัฏฐทัสสี พระพุทธธรรมทัสสี เหล่านี้ ทุกๆ 3 พระองค์ เกิดในกัปใด กัปนั้นชื่อวรกัป พระพุทธตัณหังกร พระพุทธเมธังกร พระพุทธสรณังกร พระพุทธทีปังกร พระพุทธมังคละ พระพุทธสุมนะ พระพุทธเรวัตตะ พระพุทธโสภิตะ ทุกๆสี่พระองค์เกิดในกัปใด กัปนั้นชื่อสารมันทกัป พระพุทธกุกุสันทะ พระพุทธโกนาคมนะ พระพุทธกัสสปะ พระผู้มีพระภาคของเรา พระพุทธเมตไตร ห้าพระองค์เหล่านี้เกิดในกัปใด กัปนั้น ชื่อภัททกัป พระราชวงศ์ในทูรนิทาน ในเบื้องต้นแห่งภัททกัปนี้ ก่อนอื่น พระโพธิสัตว์ของเรา เป็นกษัตริย์ มหาชนนับถือมาก จึงทรงพระนามว่า พระเจ้ามหาสมมติ แปลว่า มีคนนับถือมาก ยังมีกษัตริย์อีก28พระองค์ คือพระเจ้าโรชะ พระเจ้าวรโรชะ พระเจ้ากัลยาณะ พระเจ้าวรกัญญาณะ พระเจ้าอุโบสถ พระเจ้ามันทาตา พระเจ้าวรมันทาตา พระเจ้าจารกะ พระเจ้าอุปจารกะ พระเจ้าเจติยะ พระเจ้ามุจละ พระเจ้ามหามุจละ พระเจ้ามุจลินทะ พระเจ้าสาคร พระเจ้าสาครเทวะ พระเจ้าพรต พระเจ้าพาตริสะ พระเจ้ารุจิ พระเจ้าสุรุจิ พระเจ้าปตาปะ พระเจ้ามหาปตาปะ พระเจ้าปนาทะ พระเจ้ามหาปนาทะ พระเจ้าสุทัศนะ พระเจ้ามหาสุทัศนะ พระเจ้าเนรุ พระเจ้ามหาเนรุ พระเจ้าอัจฉิมะ กษัตริย์เหล่านี้ เป็นพระราชบุตร พระราชนัดดา พระราชปนัดดา ของพระเจ้ามหาสมมติ มีพระชนมายุหนึ่งอสงไขย ครอบครองนครทั้งสาม คือ นครกุสาวดี นครราชคฤห์ นครมิถิลา ตามลำดับ กษัตริย์ 28 พระองค์นั้น พระเจ้าอัจฉิมะ ซึ่งเป็นองค์สุดท้าย มีพระราชบุตร พระราชนัดดา พระราชปนัดดา เป็นกษัตริย์ 101 พระองค์ ได้ครอบครองราชสมบัติในนครกุสาวดี กษัตริย์องค์สุดท้ายของ 101 พระองค์นั้น ทรงพระนามว่า พระเจ้าอรินทมะ พระองค์มีพระราชบุตร พระราชนัดดา พระราชปนัดดา เป็นกษัตริย์ 56 พระองค์ ครอบครองราชสมบัติในเมืองอโยชปุระ กษัตริย์องค์สุดท้ายของ 56 พระองค์นั้น ทรงพระนามว่า พระเจ้าทุปปสหะ พระองค์มีพระราชบุตร พระราชนัดดา พระราชปนัดดา เป็นกษัตริย์ 60 พระองค์ ครอบครองราชสมบัติในเมืองพาราณสี กษัตริย์องค์สุดท้ายของ 60 พระองค์นั้น ทรงพระนามว่า พระเจ้าอชิตะ พระองค์มีพระราชบุตร พระราชนัดดา พระราชปนัดดา เป็นกษัตริย์ 84,000 พระองค์ ครอบครองราชสมบัติในเมืองกบิลปุระ กษัตริย์องค์สุดท้ายของ 84,000 พระองค์ ทรงพระนามว่า พระเจ้าพรหมทัต พระองค์มีพระราชบุตร พระราชนัดดา พระราชปนัดดา 36 พระองค์ ครอบครองราชสมบัติในเมืองหัตถีปุระ กษัตริย์องค์สุดท้ายของ 36 พระองค์นั้น ทรงพระนามว่า พระเจ้ากัมพลปสหะ พระองค์มีพระราชบุตร พระราชนัดดา 32 พระองค์ ครอบครองราชสมบัติในนครเอกปักขะ กษัตริย์องค์สุดท้ายของ 32 พระองค์นั้น ทรงพระนามว่า พระเจ้าปุรินททะ พระองค์มีพระราชบุตร พระราชนัดดา เป็นกษัตริย์ 28 พระองค์ ครอบครองราชสมบัติในเมืองวชิรวดี กษัตริย์องค์สุดท้ายของ 28 พระองค์นั้น ทรงพระนามว่า พระเจ้าสาธิน พระองค์มีพระราชบุตร พระราชนัดดา พระราชปนัดดา เป็นกษัตริย์ 22 พระองค์ ครอบครองราชสมบัติในนครมัทุระ กษัตริย์องค์สุดท้ายของ 22 พระองค์นั้น ทรงพระนามว่า พระเจ้าธรรมคุต พระองค์มีพระราชบุตร พระราชนัดดา พระราชปนัดดา เป็นกษัตริย์ 18 พระองค์ ครอบครองราชสมบัติในเมืองอริฏฐปุระ กษัตริย์องค์สุดท้ายของ 18 พระองค์นั้น ทรงพระนามว่า พระเจ้าสิวิ พระองค์มีพระราชบุตร พระราชนัดดา พระราชปนัดดา เป็นกษัตริย์ 17 พระองค์ ครอบครองราชสมบัติในเมืองอินทปัตถะ กษัตริย์องค์สุดท้ายของ 17 พระองค์นั้น ทรงพระนามว่า พระเจ้าพรหมเทวะ พระองค์มีพระราชบุตร พระราชนัดดา พระราชปนัดดา เป็นกษัตริย์ 15 พระองค์ ครอบครองราชสมบัติในนครเอกปักขะ กษัตริย์องค์สุดท้ายของ 15 พระองค์นั้น ทรงพระนามว่า พระเจ้าพลทัต พระองค์มีพระราชบุตร พระราชนัดดา พระราชปนัดดา เป็นกษัตริย์ 14 พระองค์ ครอบครองราชสมบัติในเมืองโกลัตถิ กษัตริย์องค์สุดท้ายของ 14 พระองค์นั้น ทรงพระนามว่า พระเจ้าหัตถเทวะ พระองค์มีพระราชบุตร พระราชนัดดา พระราชปนัดดา เป็นกษัตริย์ 9 พระองค์ ครอบครองราชสมบัติในนครกันนโกชิ กษัตริย์องค์สุดท้ายของ 9 พระองค์นั้น ทรงพระนามว่า พระเจ้านรเทวะ พระองค์มีพระราชบุตร พระราชนัดดา พระราชปนัดดา เป็นกษัตริย์ 7 พระองค์ ครอบครองพระราชสมบัติในนครโบรทะ กษัตริย์องค์สุดท้ายของ 7 พระองค์นั้น ทรงพระนามว่า พระเจ้ามหินทะ พระองค์มีพระราชบุตร พระราชนัดดา พระราชปนัดดา เป็นกษัตริย์ 12 พระองค์ ครอบครองราชสมบัติในนครจำปากะ กษัตริย์องค์สุดท้ายของ 12 พระองค์นั้น ทรงพระนามว่า พระเจ้านาคเทวะ พระองค์มีพระราชบุตร พระราชนัดดา พระราชปนัดดา เป็นกษัตริย์ 25 พระองค์ ครอบครองราชสมบัติในนครมิถิลา กษัตริย์องค์สุดท้ายของ25พระองค์นั้น ทรงพระนามว่า พระเจ้าสมุทททัต พระองค์มีพระราชบุตร พระราชนัดดา พระราชปนัดดา เป็นกษัตริย์25พระองค์ ครอบครองราชสมบัติในนครราชคฤห์ กษัตริย์องค์สุดท้ายของ25พระองค์นั้น ทรงพระนามว่าพระเจ้าติวังกร พระองค์มีพระราชบุตร พระราชนัดดา พระราชปนัดดา เป็นกษัตริย์12พระองค์ ครอบครองราชสมบัติในนครตักกศิลา กษัตริย์องค์สุดท้ายของ12พระองค์นั้น ทรงพระนามว่า พระเจ้าตาลิสะ พระองค์มีพระราชบุตร พระราชนัดดา พระราชปนัดดา เป็นกษัตริย์12พระองค์ ครอบครองราชสมบัติในเมืองกุสินารา กษัตริย์องค์สุดท้ายของ12พระองค์นั้น ทรงพระนามว่าพระเจ้าสุทิน พระองค์มีพระราชบุตร พระราชนัดดา พระราชปนัดดา เป็นกษัตริย์9พระองค์ ครอบครองราชสมบัติในนครมลิติยะ กษัตริย์องค์สุดท้ายของ9พระองค์นั้น ทรงพระนามว่า พระเจ้าสาครเทวะ พระองค์มีพระราชบุตร พระราชนัดดา พระราชปนัดดา 84,000 พระองค์ มีพระเจ้าเมฆเทวะเป็นต้น ครอบครองราชสมบัติในนครมิถิลา กษัตริย์องค์สุดท้ายของกษัตริย์เหล่านั้น ทรงพระนามว่าพระเจ้านิมิ เป็นพระเจ้าจักรพรรดิมีกำลังมาก พระเจ้าจักรพรรดินิมินั้น มีพระราชบุตร พระราชนัดดา พระราชปนัดดา 84,003 พระองค์ มีพระเจ้ากาลารชนก พระเจ้าสมังกร พระเจ้าอโศกะเป็นต้น ครอบครองราชสมบัติในเมืองพาราณสี กษัตริย์องค์สุดท้ายของกษัตริย์เหล่านั้น ทรงพระนามว่า พระเจ้าวิหาสวะ พระองค์มีพระราชบุตร พระราชนัดดา พระราชปนัดดา เป็นกษัตริย์16พระองค์ คือ พระเจ้าวิชิตแสนหนึ่ง พระเจ้าธรรมแสนหนึ่ง พระเจ้านาคแสนหนึ่ง พระเจ้าสมถะหนึ่ง พระเจ้าทิสัมปติหนึ่ง พระเจ้าเรณุหนึ่ง พระเจ้ากุศะหนึ่ง พระเจ้ามหากุศะหนึ่ง พระเจ้านภรสหนึ่ง พระเจ้าทัศรสหนึ่ง พระเจ้ารามะหนึ่ง พระเจ้าวิลารถะหนึ่ง พระเจ้าจิตตรังสีหนึ่ง พระเจ้าอัมพรังสีหนึ่ง พระเจ้าสุชาตะหนึ่ง พระเจ้าโอกากะหนึ่ง ได้ราชาภิเษกตามลำดับในเมืองพาราณสี พระเจ้าโอกากะนั้น เมื่อสืบลำดับวงกษัตริย์หลายแสนพระองค์ ก็ได้มาเป็นกษัตริย์ทรงพระนามว่าพระเจ้าโอกากะอีก อันหนึ่ง พระเจ้าโอกากะองค์ที่สองนั้น เมื่อสืบลำดับวงกษัตริย์หลายพันพระองค์ ก็ได้มาเป็นกษัตริย์ทรงพระนามว่าพระเจ้าโอกากะอีกครั้งหนึ่ง ตกว่า วงของพระเจ้าโอกากะ มีถึง3 ครั้งดังนี้ พระเจ้าโอกากะครั้งที่สามนั้น มีพระราชบุตร พระราชนัดดา พระราชปนัดดา เป็นกษัตริย์10 พระองค์ คือ พระเจ้าโอกามุขะหนึ่ง พระเจ้านิปุระหนึ่ง พระเจ้าจันทิมาหนึ่ง พระเจ้าจันทมุขะหนึ่ง พระเจ้าศรีวิหนึ่ง พระเจ้าสัญชัยหนึ่ง พระเจ้าเวสสันดรหนึ่ง พระเจ้าชาลีหนึ่ง พระเจ้าศรีวิวาหะหนึ่ง พระเจ้าศรีหัสสะหนึ่ง ได้ราชาภิเษกในเมืองกบิลปุระ พระเจ้าศรีหัสสะ มีพระราชบุตร พระราชนัดดา พระราชปนัดดา 82,000 พระองค์ ได้ราชาภิเษกในเมืองกบิลปุระ กษัตริย์องค์สุดท้ายของกษัตริย์เหล่านั้น ทรงพระนามว่า พระเจ้าชยเสน พระองค์มีพระราชบุตรและพระราชธิดาสองพระองค์ คือพระเจ้าสีหหนุ และพระนางยโสธรา ส่วนกษัตริย์ในนครเทวทหะ ทรงพระนามว่า พระเจ้าเทวทหะสักกะ พระองค์มีพระราชบุตรและพระราชธิดาสองพระองค์ คือพระเจ้าอัญชนะ และพระนางกัจจานา พระนางกัจจานา ได้เป็นอัครมเหสีของพระเจ้าสีหหนุ พระนางยโสธรา พระราชธิดาของพระเจ้าชยเสน ได้เป็นอัครมเหสีของพระเจ้าอัญชนะสักกะ พระเจ้าอัญชนะสักกะ มีพระราชธิดาสองพระองค์ คือพระนางมายาหนึ่ง พระนางประชาบดีหนึ่ง และมีพระราชบุตรสองพระองค์ คือพระทันทปานิหนึ่ง พระสุปปพุทธหนึ่ง พระเจ้าสีหหนุ มีพระราชบุตรห้าพระองค์ คือ พระสุทโธทนะหนึ่ง พระโทโตทนะหนึ่ง พระสุโกทนะหนึ่ง พระสุโขทนะหนึ่ง พระอมิโตทนะหนึ่ง และมีพระราชธิดาสองพระองค์ คือพระนางอมิตาหนึ่ง พระนางปาลิตาหนึ่ง พระนางอมิตาได้เป็นอัครมเหสีของพระสุปปพุทธสักกะ พระนางอมิตานั้น มีพระราชธิดา และพระราชบุตรสองพระองค์ คือ พระนางสุภัททกัจจานาหนึ่ง พระเทวทัตหนึ่ง พระราชธิดาของพระเจ้าอัญชนะสักกะ คือพระนางมายา และพระนางประชาบดี ได้เป็นอัครมเหสี ของพระเจ้าสุทโธทนะทั้งสองพระองค์ พระนางมายามีพระราชบุตร คือพระโพธิสัตว์ของเราทั้งหลาย ทรงพระนามว่า พระสิทธัตถะ พระโพธิสัตว์ของเราได้พระมเหสี คือพระนางสุภัททกัจจานา พระราชธิดาของพระสุปปพุทธะ และเป็นพระราชภคินีของพระเทวทัต พระนางสุภัททกัจจานา มีพระราชบุตรทรงพระนามว่า พระกุมารราหุลภัทระ กษัตริย์ทั้งหลายเหล่านั้น ตั้งแต่พระเจ้ามหาสมมติ ถึงพระเจ้าโอกากะพระองค์แรก มีจำนวนกษัตริย์ 252,548 พระองค์ และตั้งแต่พระเจ้าเวสสันดร ถึงพระเจ้าสุทโธทนะ มีจำนวนกษัตริย์ 82,006 พระองค์ ตั้งแต่พระเจ้าโอกากะที่สาม ถึงพระเจ้าสุทโธทนะ มีจำนวนกษัตริย์ 82,013 พระองค์ นับกษัตริย์ตั้งแต่พระเจ้าโอกากะพระองค์แรก ถึงพระเจ้าโอกากะที่สาม มีกษัตริย์หลายแสนพระองค์ กษัตริย์ทั้งหลาย นับตั้งแต่พระเจ้ามหาสมมติ ถึงพระเจ้าโอกากะองค์แรก และนับตั้งแต่พระเจ้าโอกากะองค์ที่ 3ถึงพระเจ้าสุทโธทนะ รวมทั้งหมดเป็นจำนวนกษัตริย์ 334,561 พระองค์ โปรดทราบว่า นี้คือพระราชวงศ์ของพระโพธิสัตว์ของเราทั้งหลาย เรื่องกล่าวถึง พระราชวงศ์ในทูรนิทาน จบบริบูรณ์ ตั้งแต่พระผู้มีพระภาคกัสสปะลงมา เว้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ไม่มีพระพุทธเจ้าองค์อื่นเสด็จอุบัติ พระโพธิสัตว์ของเราทั้งหลาย ทรงกระทำอภินิหาร คือการแสดงตน ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้า แทบบาทมูลของพระพุทธทีปังกร กระทั่งถึงครั้งเมื่อเสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร อันเป็นพระราชวงศ์ของพระเจ้ามหาสมมติ ไม่มีวงอื่นปะปน ก็ทำให้มหาปัตตภีสั่นสะเทือนถึง7 ครั้ง ได้ประทานพระราชบุตร2 พระองค์ คือพระราชกุมารชาลีหนึ่ง พระราชกุมารีกันหาหนึ่ง ให้แก่พราหมณ์ ทรงรวบยอดบารมี ด้วยความสามารถประทานพระมัทสี ให้แก่ท้าวสักกะในวันรุ่งขึ้น ดังนี้แล้ว ในเวลาสิ้นสุดพระชนมายุ จุติจากอัตภาพพระเวสสันดรนั้นแล้ว ได้บังเกิดในพิภพดุสิต การที่ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า อันแสดงออกทางกายและวาจา ในเรื่องทูรนิทาน จบบริบูรณ์ จบ ทูรนิทานตอนที่ 2